สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับครูแมนอีกแล้วนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับครูแมนก็จะสาธิตนะครับผมการทำข้อสอบจริงนะครับผมสำหรับบอร์ด Edexcel นะครับในส่วนของหัวเรื่อง Air and Water นะครับในปีที่อยู่ในข้อสอบนะครับผมในปี January สองพันยี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อสอบเกี่ยวกับเรื่อง Air and Water เนี่ยจะยากหรือง่ายยังไงนะครับ น้องๆทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันเลยครับผม ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในข้อแรกนะครับผมเขาก็บอกว่านะครับข้อนี้เขาให้ pie chart มานะครับเขาให้ pie chart มาแล้วก็บอกว่าเนี่ยครับ pie chart ตรงนี้แสดงถึงนะครับ represent the percentage of gases นะครับก็คือแก๊สต่างๆที่อยู่ในอากาศนะครับผมของ unpolluted air นะครับก็คือเป็นอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็บอกว่ามันมีแก๊ส Z อยู่นะครับในปริมาณที่มาก อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแก๊สอะไรนะครับ เป็นแก๊ส Z ในที่มีอยู่ในปริมาณที่มาก น้องๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าในอากาศเนี่ยจะมีแก๊สไนโตรเจนนะครับผมอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งนะครับน้องๆที่เรียนเคมีมาก็จะรู้ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ครับน้องๆเราก็จะรู้แล้วว่าแก๊ส Z ที่เขาให้มาเนี่ยคือไนโตรเจนนะครับ และส่วนที่มีรองลงมาก็คือออกซิเจนนะครับผมอ่ะเราอาจจะเขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้เพื่อทำข้อสอบง่ายขึ้นนะครับอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ trace gases นะครับ trace gases เนี่ยก็จะเป็นแก๊สอื่นๆที่ไม่ใช่ไนโตรเจนกับออกซิเจนนะครับผมก็ ตรงนี้อีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ว่า mostly เนี่ยมันจะเป็นอาร์กอนนะครับ อาร์กอนจะเป็น inert gas นะครับที่อยู่ในกลุ่ม แปดหรือว่ากลุ่ม ศูนย์นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเขาถามว่า which of this is gas Z นะครับก็ตอบง่ายๆเลยครับว่าไนโตรเจนเห็นไหมครับ ไม่ยากนะไม่ยากเลยใช่ไหมครับเห็นไหมเอ่ยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อ B เขาบอกว่านะครับเอ่อ percentage นะครับของออกซิเจนใน dry air เป็นเท่าไหร่นะครับผมก็เมื่อกี้คุณครูก็เพิ่งบอกไปนะครับเห็นไหมครับว่าเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์น้องๆก็สามารถตอบได้เลย เห็นไหมครับน้องๆมาถึงตรงนี้น้องๆสามารถทำข้อสอบได้สองคะแนนแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่อง air and water นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับว่าเขาจะถามอะไรอีกนะครับ โอเคเขาบอกว่าใน trace gas เนี่ยก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้มันข้อสอบต่อเนื่องกันนะครับจากข้อที่แล้วนะครับมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นะครับแล้วเขาก็บอกว่านะครับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันสามารถที่จะ produce ได้จาก reaction ไหนนะครับผมในบรรดาตัวเลือกเหล่านี้นะครับบอกว่า identify นะครับเขาให้ identify two reaction นะครับ that produce carbon dioxide นะครับผมโอเคนะครับเขาก็มีตัวเลือกมาให้ ห้า ตัว ตัวที่ หนึ่ง คือ cracking alkane cracking alkane เนี่ยจะไม่ได้คาร์บอนไดออกไซด์ครับ โอเคเนาะนะครับต่อไป in, uh, complete combustion นะครับผมของ alkane อันนี้จะได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวคุณครูเขียน word equation ให้นะครับ ก็คือ alkane นะครับ combust เนี่ยก็คือการ burn นะครับผมคือการที่มันเปลี่ยนจาก fuel นะครับผมมีการ react ของ fuel นะครับผมกับออกซิเจนนะครับ เพราะฉะนั้น alkene นะครับบวกกับออกซิเจนก็จะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์บวก water นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้แน่ๆนะครับน้องๆ tick หนึ่ง tick ก็ได้อีก หนึ่ง คะแนนแล้วนะครับผมอ่ะแล้วอะไรต่อครับ ต่อมานะครับแมกนีเซียมบวกกับไฮโดรคลอริก acid อันนี้ถ้าน้องๆไม่รู้เรามี trick ยังไงนะครับ น้องๆลองคิดดูนะแมกนีเซียมคือ Mg ใช่ไหมครับไฮโดรคลอริก acid คือ HCl เห็นไหมครับ ไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีคาร์บอนอยู่ในนี้ ไม่มีคาร์บอนไม่มีออกซิเจนก็ไม่น่าใช่นะครับผมโอเคครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่น่าใช่ โอเค ต่อไป rusting นะครับ rusting ของ iron iron คือ Fe ใช่ไหมครับ rusting เนี่ยเอ่อก็คือเมื่อ iron นะครับ reaction กับออกซิเจน reaction เกิด reaction กับออกซิเจนแล้วก็เกิด reaction กับน้ำก็ไม่มีคาร์บอนอยู่ก็ไม่น่าใช่เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะ guess ได้ในกรณีที่เราไม่รู้นะครับผม หรือว่าเราจำ reaction ไม่ได้แบบแม่นยำอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ logic ตรงนี้ในการคิดได้นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายเขาบอกว่าเป็น thermal decomposition ของ copper carbonate ถ้าน้องๆรู้ว่า copper carbonate เนี่ย formula เป็น C ซี ยู ซี โอ สาม นะครับ หรือว่า ซี ยู ซี โอ ทรี เนี่ย น้องๆก็จะเห็นว่า โอ้ มันมีโอกาสนะที่จะเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมครับ เพราะว่าใน formula มีคาร์บอนกับออกซิเจนอยู่ ซึ่งก็ใช่ครับ เพราะว่า reaction จริงๆ จะเป็น copper carbonate decompose ได้เป็น copper oxide บวกคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ tick ข้อนี้อีกหนึ่งข้อ เห็นไหมครับ ได้แล้ว สอง คะแนน รวมๆแล้วตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอน้องๆได้ สี่ คะแนนแล้วนะครับ โอเค ยังไหวอยู่นะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเออเรามาดูข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่า name the environmental problem นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีปริมาณมากขึ้นใน atmosphere คือเราก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยใครๆก็รู้นะครับ ฟังจากข่าวฟังจากอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ น้องๆก็รู้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็น greenhouse gas นะครับ ซึ่งเป็นแก๊สเรือนกระจกนะครับ ถ้ามีปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะเกิดทำให้เกิด global warming ได้นะครับ น้องๆก็อาจจะเขียนแค่ว่า global warming นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าสุดท้ายกัน ตอนนี้น้องๆได้ ห้า คะแนนแล้วนะครับผม หน้าสุดท้ายนะครับจะเกี่ยวกับ rain water ที่เป็น acid rain นะครับผม เห็นไหมครับ เขาก็มาธีมแก๊ส มาธีม water มาธีม air ทั้งข้อเลยนะครับเอ่อเจ็ดคะแนนนะครับ ถ้าน้องๆทำตรงนี้ได้น้องๆก็จะได้ไปเลย เจ็ด คะแนนนะครับ โอเค เขาบอกว่า rain water เนี่ยเป็น acid นะครับ มีอ่ามี property เป็น acidic นะครับ เพราะว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย dissolve ใน water อยู่กลายเป็น carbonic acid นะครับ นี่เขาก็ไกด์มาให้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยครับ ในข้อสอบเนี่ยเขาไม่ได้ expect ให้น้องๆเนี่ยจำได้ทุกอย่างนะครับ น้องๆก็อาจจะเรียนเพื่อให้เรารู้ รู้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะคิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์เขาให้ information มา เราก็บอกว่า อ๋อ คาร์บอนไดออกไซด์ dissolve ใน water นะ ได้ carbonic acid ก็รวมกันตรงๆนะครับเอ่อ ซี โอ ทู plus เอช ทู โอ ใช่ไหมครับ ก็จะได้ เอช ทู ซี โอ ทรี อันนี้ก็คือ carbonic acid นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ นะครับ เขาบอก acid rain เนี่ย มัน more acidic than rain water เพราะว่ามันมี acidic pollutant gas นะครับ rain water เนี่ยโดยปกติเนี่ยก็ในในในอากาศก็มีคาร์บอนไดออกไซด์นะเขาก็ให้ information มานะครับ มีคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับน้ำที่ตกลงมากลายเป็น carbonic acid อ่าฮะ แต่เขาบอกว่ามี acid rain อีกชนิดหนึ่งนะนะครับ ที่มัน even more acidic คือเป็น acid มากกว่านะครับผม เพราะมันมี pollutant gas อื่น ๆ ที่ dissolve ใน water เขาก็ให้แบบ analog เดียวกันมานะครับผม แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบเดียวกันไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับบวกกับน้ำก็จะได้ acid นะครับผมตัวหนึ่งมา ถ้าน้องๆอ่าไม่ไม่ต้องเขียน formula ได้เลยนะครับ น้องๆก็อาจจะบอกว่านะครับ ตรงเนี้ยอ่ะนะครับเป็นคาร์บอนิกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไนโตรเจนก็อาจจะเรียกว่า nitric acid เห็นไหมครับ ง่ายใช่ไหมเอ่ย ตอนนี้น้องๆได้แล้ว หก คะแนนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายกันนะครับ Name another pollutant gas that also form acid rain นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับ เราได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอ่า air and water ไปนะครับผมในก่อนหน้านี้นะครับผมคุณครูก็จะได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง pollutant gas นะครับว่าตัวที่เกิด acid rain เนี่ยนอกจากไนโตรเจนไดออกไซด์ยังมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นเองนะครับ หรือว่าซัลเฟอร์ไทรออกไซด์นะครับ ซึ่งน้องๆสามารถเขียนได้ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ในที่นี้ก็นะครับน้องๆก็อาจจะเขียนซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้นะครับ โอเคนะครับ หรือว่า form เอ่อ formula ก็จะเป็นเอ่อ เอส โอ ทู นะครับ ส่วน nitric acid เนี่ย formula จะเป็น เอช เอ็น โอ ทรี นะครับ โอเคเนาะ แต่ว่าน้องๆต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คุณครูจะแนะนำสำหรับใครที่ทำข้อสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด Edexcel หรือว่าบอร์ด ซี ไอ อี อะครับ ถ้าเขาบอกว่า name นะลูกนะครับ น้องๆต้องเขียนเป็นชื่อเต็ม ถ้าน้องๆเขียนเป็น formula เมื่อไหร่ปุ๊บ น้องๆจะโดนหักคะแนน โดยเฉพาะบอร์ด ซี ไอ อี นะครับ ก็ในสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ น้องๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเราสามารถทำโจทย์นะครับผมในส่วนของ Air and Water ในปีนะครับผมที่ค่อนข้างใหม่เลย January สองพันยี่สิบสอง นะครับได้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กับน้องๆนะครับสำหรับตอนนี้ครูแมนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ